สวัสดีครับผม พบกับเรานะครับ ช่อง Freestyle I Don't Care วันนี้เราได้ไก่มาหนึ่งตัว จะได้มาบ้านพ่ออีกแล้ว มีไก่ตัวนี้ไม่รู้ว่าพ่อจะทำอะไรกิน นี่นัดพ่อไว้ที่สวน พ่อทำอะไรกินนี่ คิดดูก่อนบ่ เป็น <laughs> ไก่บ้านนี่นี่พ่อ ไก่บ้าน อยากกินไก่อบไหม อยากกินไก่ย่างอย่างเงี้ย มีบ่สูตรเด็ด ฮะพ่อ กินน้ำ มีสูตรเด็ดอยู่บ่
มี
มีเนาะ
ช่วยนั่น ไอ้นั่น ไอ้ซอสหอยมีบ่
ซอสหอยอยู่บ้านหนู
เทียมมีบ่
กระเทียมเอามาให้แล้ว พริกไทยดำก็มี
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวรอพ่อแกเตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะ เตรียมวัตถุดิบอะไรก่อนแล้วกัน พ่อคิดออกยังนี่ทำอะไรกินพ่อ
เบื่อบักจั่ว เห็นไก่แล้วเลย
อบไก่ อบไก่
อบไก่ ไก่อบ ไก่อบฟางเหรอ แต่ทำไมมันเป็นหม้อต้มเหรอพ่อ
ได้ถึกเลข ได้ถึกเลขอะ
ไม่มีปิ๊บใช่ไหม บ่มีปิ๊บ
เหมือนกันกับปิ๊บเลย
บ่มีปิ๊บ เอานี้ต้ม เอานี้อบ
เขาไม่ได้อบแห้ง
แล้วเรามาดูกันว่าใช้นี่อบแล้วมันจะสุกไหม แต่ว่าตอนนี้เรามาดูเครื่องปรุงกันก่อน เครื่อง เตรียมเครื่อง
เขาไม่ได้อบแห้ง
เออ ไว้มันตำเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงก็จะมีเอี่ยงเนี่ยนี่พ่อ
ข่า ตะไคร้ กระเทียม
พ่อซอยไว้หมดแล้วเนาะ เตรียมตำ ข่า ตะไคร้ กระเทียม หอมเปรย์ ผักชี แล้วก็มีพริกไทยดำ พริกไทยดำด้วย
พริกไทยอ่อนบ่ได้บ่ โอ้
ก็ตำรวมกัน เครื่องเหมือนเดิมครับ ตำเหมือนเดิม
ไม่ใส่หลาย
สูตรพ่อตำเหมือนเดิม
อันนั้นเลือด เลือด เลือดตีบ
แล้วก็มีนี่ซอสหอย ซอสหอยด้วย ซอสหอยนางรมนะครับผม
เส้นเลือดตีบ
นี่ ทุกอย่างตำรวมกันแล้วก็จะมาทาไก่บ่พ่อ
ลองมีดบาดมือเลย ลองเอาใส่
<laughs> อันนี้เชฟใหญ่ อันนี้เชฟเล็ก <laughs> เชฟน้อย เชฟน้อยมาทำอะไรเลย เชฟน้อยมารอกุ๊กกักอย่างเดียวอ่ะ
รอก๊กอย่างเดียว
เชฟน้อยมารอกักกุ๊กกุ๊ก
มันกินข้าวเที่ยงบ่
อันนี้ข้าวแลง
ข้าวแลง
ข้าวแลง บอกข้าวเที่ยง บอกซื้อข้าว อ่ะ อันนี้พ่อก็เตรียมเครื่องเสร็จแล้ว เตรียมตำนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนทาไก่อีกรอบหนึ่งเลยทีเดียว ว่าจะทาแบบไหน แนวไหน เนี่ย ใส่เกลือด้วยใช่ไหมพ่อนี่ อ่ะ ก็ปรุงตามรสชาติตามชอบเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอนว่าเขาจะใส่อะไรบ้าง ลองเอาขวดอะไรใส่ เอาอะไรลอง เราไม่รู้ว่าเป็นสูตรช่าง สูตรของ สูตรเด็ด ที่เด็ด ที่เด็ดของคน แล้วเมนูนี้มันเป็นเมนูของภาคนี้พ่อ อยากรู้ อีสาน อีสานทุกมุมทุกอันนะ <laughs> หมดเลย
ก็ทำอยู่อีสาน
อ๋อ สูตรนี้ทำอยู่อีสาน
นครพนม
นครพนม เดี๋ยวมาดูตอนพ่อโขกเสร็จอีกทีเดียวเนาะ ตอนนี้พ่อก็ได้ตำเสร็จแล้ว ตำเสร็จก็หน้าตาออกมาประมาณนี้ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำตัวไก่กัน เพราะว่าอันนี้ก็ไก่ก็บังบังบังเออบังบังไว้แล้วบังไว้แล้วเรียบร้อย แต่ว่า พ่อแกไปกำลังไป ทำไว้ที่ไว้อบไก่ วัดก่อน ว่ามันจะอบได้ไหม ฟางก็ไม่รู้ว่าฟางแบบไหน
ฟางข้าวนี่แหละ
ฟางข้าวป่ะพ่อนึกว่าจะเอาใบนี้นึกว่าจะเอาใบไผ่
ไป ก็ได้
ใบไผ่ก็ได้ใช่ไหม
ที่มันเป็นก่อไฟได้
ตรงมันดำเด้อเดี๋ยวไม่ใช่ว่าอบนกเลยนะอบนกตะกี้เนี่ย
แล้วมัน
ฟังเสร็จต้องใส่ทีละหน่อยเนาะ
ผมเห็นเขาเอาถ้วยรองอ่ะพ่อ
ไม่เอา
ไม่รองแล้วเราจะเอาน้ำจิ้มยังไง
ไม่เอาละ
ไม่เอาเลยอบซื่อๆเนี่ย
อบแห้งๆเลยบ่
มันคนละสูตรกัน
อ๋ออันนี้สูตร พ่อโดยตรง สูตรเชฟลิสเนาะ
โอ้มึงจะเอาไก่เสียบหันบ่
เป็นไก่อบฟางเป็นของอีสานเป็นของอีสานเพราะว่าทำอยู่อีสาน อีสานนครพนมด้วย <laughs> เดี๋ยวเรามา ดูพ่อก่อน
หน้าเขาวางใส่ถ้วย ไม่เอาถ้วย
ถ้าเป็นอบฟางเขาวางใส่ถ้วยผมเห็นเขาวางใส่ถ้วย อันนี้เป็นลองเชฟแบบว่าให้กำลังใจ แล้วกง <laughs> เดี๋ยวมาดูพ่อแกจะทำอะไรต่อ ยังไม่เสร็จกับจัดที่จัดทางยังไม่เสร็จ
จะอันนั้นไปทั่วโลกกันเอามาเอง
<laughs> เราจะเอาไก่เสียบเข้านี้
เหลือแค่ฝามันนะ
เสียบเข้าไปในนี้พ่อบอกเสียบเข้าไปในนี้ แล้วก็เอาอันนี้ ปิด
หม้อนึ่งปิด
หม้อหนึ่งปิดไก่อบหม้อนึ่ง
มันจะเอาหม้อนึ่ง
โอ้ยงง
บ่แม่น
อันห้องงงเนาะพ่อเนาะงง แต่กสิกินแล้วเนาะ
อบหม้อนึ่งหัวไก่อบฟาง
เนาะ
เดี๋ยวเราไปดู พ่อทาไก่ก่อน
น้องฟ้าลูก
ไปถือเขาตัวมา ไก่อะไรนะพ่อ ไก่บ้านพ่อ
ไก่บ้านไก่บ้าน
ไปถือเขาตัวพ่อไม่ใช่ไก่บ้านไม่ใช่เหรอ บ้านไหน มาทำอยู่บ้านก็กลายเป็นไก่บ้าน
บ้านนั่นแหละ
มองไม่ค่อยเห็นมันมืดตรงนี้ ตำเสร็จก็เอามาโรยประมาณนี้แต่ไก่เขาทาขมิ้นมาแล้วแหละ ตอนไปซื้อเขาว่าเขาทาขมิ้นมาแล้ว ไม่ยอมหรอกมีกิน หรอก ทานหรอก หรอก หอมอยู่ ไอ้ตามมาเก็บ แต่คนแต่ตัวนี้น้ำไก่ไปแล้วเดี๋ยวนี่ก็ไม่มีไหน เดี๋ยวไปรอดูตอนที่พ่อเอาไก่ไป ลงเตากันเพราะว่าผมก็จะได้ไอ้ย่างไอ้ตัวนี้ด้วยเมื่อวานนี้หามาไม่ได้ย่าง มันทำวันนี้แหละ
ปานกล้องเซอร์เวย์
ไก่เสร็จแล้วนะครับพ่อกำลังจะเอาไก่มาเสียบแล้วแต่ว่าเรามาลองดูก่อนว่าพอดีไหม นะครับผมนี่เสียบเข้าไปเลย
โอ้ยน้ำนัวมัน
แบบนี้เลย ว่า
ลงพื้น
บ่ต้องเสียดาย
ไม่ต้องเสียดายไก่ไม่ต้องเสียดายอะไรเลยนะครับผม
ไปห้องมันก็บ่ได้ตั้งไว้นี่แหละ
แมน เรามาดูหน้าเชฟด้วยเชฟหลักเชฟหลัก เชฟหลักออกไม่กี่คลิปเดี๋ยวเชฟหลักก็ไม่ได้ออกแล้วนี่อีกนานกว่าจะได้ออก
สุดได้มาจากประเทศพม่าไหม
<laughs> อันนี้ อันพ่อเป็น พ่ออยู่หลายประเทศ นี่โอ้พอดีครับผมตอนนี้พอดี กบดิน ไม่ต้องใส่แล้วใบตองก็เลย
วิสกี้ชั้นดีอยู่ วิสกี้เมล่า
พักก่อนก็ได้เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเรามารอดูอีกรอบนึงนะครับตอนที่เราเอาฟางใส่ อีกรอบนึงเลยเพราะว่าตอนนี้เราต้องไปหาฟางก่อน ไม่ต้องดูตอนหาฟางก็ได้เดี๋ยวไปหาฟางก่อน
เอาแล้วก็
อันนี้พ่อไม่ไปเอาฟางนะคะใช้เป็นใบไผ่เลยง่ายๆใกล้ๆใช่ไม่อบฟางแล้วเป็นไก่อบ
ไก่อบใบไผ่แล้วแบบนี้ออก
เกิดเป็นไฟลุกขึ้นมา
ใบไผ่
มาจำกัดออกว่า
เอ้ยอารมณ์ลูกลงก่อนค่ะ
แค่อาศัยความร้อนซื่อ
ไม่เดินเข้าไปนะคะ
ถุงออกถุงออกเดี๋ยวมันคาว อันนี้เป็นการ test ดูนะครับผมว่าสุกหรือยังเปิดดูได้ครับสูตรของเราสบายใจ
ถุงมือแม่สวม
ต้อง
อ๋อมันอันนั้นเพราะว่าหม้อนี่มันหนามันบ่คือปิ๊บ
โอ้หมอหนา
เราต้องเปิดดูก่อนว่ามันได้ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวข้อขี้สนิมหม้อสิตกใส่
ปะข้างในบ่มีบ่ สุกก็เอาต่อมันสุกก็
สุกอยู่ เพราะว่า หลายชั่วโมงเลย โอ้ยระวังฝุ่นฝุ่นฝุ่น
โอ้
โอ้ยเหลืองอ่อยเลย
ยัง ด้านล่างด้านล่าง
เอากลับแม่กลับด้านเลย
ยังไม่สุกยังไม่สุก
กลับอะไร
บอก
ฮะ
<coughs> เอาทางหัวเสียบลงโอ้ยหัวมันกันนั่นเลยเนาะหัวมัน
เพราะว่า
สูตรได้อีกนี่
มันอันนั้น มันเมื่อกี้เนี่ยมันอันนั้นนะเม
อะ
ไอ้ฟางมันมีแต่ข้างบนข้างล่างมันแบบ
ฟางไม่ถึงข้างล่าง
โอ้สีสวยสีสวยอยู่
เออหอมเนาะ
มัน อันนั้นนะมันบ่ไหม้ฟาง
หอมหอมแล้วหอมแล้ว
ยังไม่ได้กินเลยพ่อได้กินเลยป่ะ
อย่างนี้มันทวนลมเลย <laughs> อะไร
ได้อยู่
ได้กลิ่นพริกไทยนะ
บ่ได้ได้เวลาเป็นสมควรแล้วครับผมในการดูไก่กันรอบสองอันนี้คือจะเอามากินแล้วจะยังไงก็ช่างต้องกิน มีอย่าง เปิดดูรอบแรกเป็นใกล้สุกใช่ไหมพ่อ แต่เปิดรอบนี้คือลุ้นแค่อย่างเดียวคือไหมหรือว่า สุกนะครับผม
น้องมันจะเหยียบไฟลูกออกมาค่ะ มันดี
เดี๋ยวดูว่าโอ้กลิ่นหอม ขี้ตัวกลิ่นหอมขี้ตัว มาดูไก่มาดูใกล้กันมาดูใกล้กัน ทะเดทะเด ทะเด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 
โอ้โห
ทะเด
พอดีเลย
เฮ้ยพอดีพอดีถ้าอย่างนี้พอดีพอดีไม่อันนี้สุกหมด
สุกหมด
อันนี้สวยครับ
ไปเอาจานมาใส่
ถ้าอย่างนี้คือสำเร็จ
แป๊บนึงคุณพ่อ
โอ้ย สำเร็จตัวนี้สำเร็จครับผม
พอดีเลย
พอดีกิน
ด้านในก็สุกนอกก็สุก
หอมเลย กลิ่นหอม สุดยอด เดี๋ยวเราจะไปดูตอนกินกันทีเดียวเลยนะครับผม เรามาชิมอาหารกันนะครับเชฟ ว่าเป็นยังไงคำแรกให้เกียรติเชฟนะครับผม โอ้ โหไก่บ้านขาดง่ายมากเลย พ่อชิมดูเป็นไงแซ่บบ่ โอ้หลุดกระดูกหลุดเลย เป็นตะแซ่บหอมแหงอยู่ คำผมใหญ่บูโชว์ เป็นไงพ่อ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยเนาะ
กินเลยกิน
กินเลยกินเลย
แล้วค่อยตัดกล้องออก
งั้นเดี๋ยวกินข้าวก่อนลูกกระเพาะไม่ดีด้วยต้องกินนะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตกินกับพ่อต่อเลยนะครับผม คลิปจบแค่นี้อย่างนี้กินต่อก่อนบ๊ายบายครับผม